สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลปอเต้นนอบออโต้คาร์จัดให้ค่ะ วันนี้เซลปอจะไปแนะนำคันไหนไปดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ Mitsubishi Attrage สีขาวปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กระจังหน้าสีดำคาดแดงมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ซีนอนและไฟ daylight แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า แม็กเดิมจากโรงงานยางใหม่สี่เส้น มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งค่ะ ถึงรถจะเล็กแต่ห้องสัมภาระกว้างมากใส่ของให้ลูกค้าได้สะดวกสบายเลยค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารกว้างนั่งสบายค่ะ มาพร้อมกับที่วางแขนและที่ตั้งแก้วให้ลูกค้าจิบน้ำได้สบายๆตลอดทางเลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับคอนโซลสีดำ เบาะหนังทรงสปอร์ต พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ออโต้ และหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ส่วนของคันนี้เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ฝากระโปรงเดิม น็อตเดิม เครื่องเดิม และแผ่นเพจไม่เคยแกะค่ะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ รถคันนี้เปิดตัวอยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน นิด ๆ ค่ะ สนใจคันนี้ติดต่อที่เซลโปเต็นนอบออโต้คาร์ค่ะ ศูนย์หกสี่ หกศูนย์หนึ่ง เจ็ดเจ็ดหนึ่งแปด ขอบคุณค่ะ